กไปโดยไม่มีเหตุผล
เธอเขาสวยผอมหลังละลายนะ โอเคไป ไปต่อ
Ready steady go
vivo วี สามสิบ วี สามสิบ Pro ห้าจี
ใครๆก็อยากได้ส่วนผสมที่ดี จะดียิ่งกว่าถ้าคุ้มค่าด้วย Enfagrow Smart Plus สาม มีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม
เสร็จแล้วค่ะ
สูตรใหม่ Enfagrow Smart Plus สาม มีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม
โอ้ยโอ้ย
กำลังกายไม่ไหว ใช้เงินซื้อความสบายดีกว่าครับ
แหมพ่อสบายจังเลยนะ ซื้อทั้งเครื่องดูดฝุ่น ทั้งเก้าอี้นวดเนี่ย
ได้เงินคืนจากประกันตั้งเยอะ ซื้อไปเถอะ
ไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาท เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี ให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบาก โทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ห้า
บ๊ายบายลูก พ่ออาทิตย์หน้าลูกจะพาหลานมาอยู่บ้านเราแล้วนะ
งั้นเราไปซื้อของไว้ต้อนรับหลานกันดีไหมแม่
นี่จะจ่ายอีกแล้วเหรอพ่อ
จ่ายได้ครับไม่ต้องกังวลเพื่อคนที่คุณรักเมื่ออยู่ครบสัญญารับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบากโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ห้า
ของมาส่งแล้วครับ
พ่อเป็นไรพ่อ พ่อ
หรือถ้าเสียชีวิตระหว่างสัญญาก็รับเงินสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน
ไม่เป็นไร
หรือกรณีเสียชีวิตภายใน สอง ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าวและกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ เก้า บาทสมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
สวัสดีครับแม่
ปู่เขามีเซอร์ไพรส์ให้หลานน่ะ
มาปู่ใส่ทองให้นะ
คุณพ่อดูมีความสุขมากเลยนะคะ ดีจังเลยค่ะที่คุณซื้อประกันให้พ่อ
ตอบแทนคนที่คุณรักให้เขารู้สึกมีคุณค่าด้วยไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินสองต่อรับก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า แปด ห้า ดูแลตัวเองและลูกหลานในบ้านปลายด้วยไทยประกันชีวิต
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลยไม่ต้องลุ้นถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier
ไอแบบมีเสมหะละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาโบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอาเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลยไม่ต้องลุ้นถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier อยากมีผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง ด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า ห้าสิบ เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน หนึ่ง ชั่วโมง เพิ่มพลังให้ผิวดูนุ่มเด้งยิ่งขึ้น ใช้คู่กับครีมไฮยา Water Filling จาก L'Oreal Paris
อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชนัทอัลมอนด์แท้นำเข้า เคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น สองชั้น แท่งบิสกิตผสมโฮลวีตกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัช
แบคทีเรียตัวร้ายต้องคิเรอิคิเรอิช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สะอาดทั้งตัว ชัวร์ทั้งบ้าน
ออกไปทำไมคะ ลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูรที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก และลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บ้านหอมสะอาดเหมือนกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ ใหม่วิสเนเจอร์พาวเวอร์ที่มีความหอมจากไฮยีน ให้พื้นสะอาดและหอมสดชื่น ใหม่วิสเนเจอร์พาวเวอร์พลังสะอาดหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ
ริ้วรอย รีบกันไว้เลย ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา คู่กับเซรั่มแครอทผิวดูเด้ง หน้าดูใสใน เจ็ด วันจากจุฬาเฮิร์บ หน้าหมอง ต้องไว ใช้หัวเชื้อกลูต้าไฮยา ตามด้วยดีดีครีมกันแดดแตงโม ผิวดู bright หน้าดูใสใน เจ็ด วันจากจุฬาเฮิร์บ
Fisherman's Friend สดชื่นเต็มเต็มๆเข้มไม่เหมือนใคร เปลี่ยน mood ได้ทุก moment กลิ่นเชอรี่เต็มๆ เข้มหอมได้อีก เวลาไหนก็ใช่ได้หมด รสมิ้นท์สดชื่น เย็น เข้ม ถึงใจ เติมความ fresh ไปอีกนิด กลิ่น citrus หอมสดชื่นเต็มอารมณ์ สดชื่นเต็มๆ เข้มไม่เหมือนใคร Fisherman's Friend จากอังกฤษ
หยุด แบบบางๆ ซึมซับไม่ดีไม่เอา
สก๊อตคลีนแคร์เหมือนเดิมหนาสามชั้น
เพราะมี Liquid Lock ซึมซับเยี่ยม สะอาดหมดจดด้วยคลีนวีฟ
ไม่เปลี่ยนใจ
ขอลองมั่ง
สกอตคลีนแคร์
สาม เอ็กซ์ แอล
รักไปโดยไม่มีเหตุผล
ชีสบอล ชีสอบเข้มเต็มรสทุกคำ นิสสันนาวาร่า Black Edition.